สวัสดีค่ะ เมืองพลผ้าใบนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่ตลาดปลาบางแสน เป็นจุดเช็คอินแห่งใหม่ของบางแสนเลยก็ว่าได้นะคะ เพราะว่าเพิ่งเปิดเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นี้เอง ตรงนี้เป็นบริเวณด้านหน้านะคะ เราจะมาดูกันว่าเขาขายอะไรกันมั่ง แต่ก่อนอื่นเลย นี่เห็นไหม ตรงนี้คือผ้าใบที่เรามาติดนะคะ เป็นพลาสติกใส ด้านหน้าเป็นพลาสติกใสทั้งหมดเลย ข้างหน้าเขาก็จะมีจุดถ่ายรูป นี่เหมือนญี่ปุ่นเลย มาถ่ายรูปเก๋ๆได้นะคะ ตรงนี้คือพลาสติกใสทั้งหมดเลย ตัวนี้ชักลอกตารางเมตรละสามร้อยบาทพร้อมติดตั้งนะคะ สำหรับทางด้านข้างนะคะ ตลาดเขาติดเป็นสีขาวล้วนเลย อันนี้คือผ้าใบค้ำยัน นี่คือเหล็กค้ำยัน ข้างหน้าคือชักลอก ชักลอกก็คือม้วนขึ้นลงธรรมดาตารางเมตรละสามร้อยบาทค่ะ แต่ถ้าเป็นค้ำยันแบบนี้ตารางเมตรละสามร้อยห้าสิบบาทพร้อมติดตั้งนะคะ คือ คือถ้าสมมติว่าเราไม่ใช้งานเราก็ดึงดึงขาปรับตัวนี้ออก ขาปรับตัวนี้ออกแล้วก็ม้วนเก็บได้ หรือถ้าอยากให้แน่นหนาก็คือสั่งให้ช่างติดตั้งแบบค้ำถาวรได้นะคะ คือไม่ได้เก็บเลย เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าว่าเขาขายอะไรกันมั่งอันนี้ก็แม่นเมื่อได้หรอคนเรารัวอยู่คนอ่ะไหนน้องคิมคิมพาเที่ยว อุ้ย เท่าไหร่นะคะ สองร้อยสี่สิบอ๋อ ลดให้ด้วย นี่มาถึงด้านนี้นะคะ ด้านโน้นคือค้ำยัน ส่วนด้านนี้จะเป็นชักลอกสีขาวทั้งหมดเลยนะคะ สูงมากเลย อันนี้ก็คือเต็นท์ของเรานะคะ เพิ่งเอามาลง อันนี้เป็นเต็นท์จั่วทรงจั่ว ถ้าเต็นท์โค้งก็จะเป็น ก็จะเป็นแบบโค้ง เต็นท์เพิงก็จะ slope อย่างนี้ ข้างหน้าสูง ข้างหลังต่ำ ราคาก็จะแตกต่างกันนะคะ เพราะว่าใช้เหล็กต่างกันยังไงก็ทักเข้ามาสอบถามได้ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างใน คือราคาเหล็กอะมันปรับอยู่ตลอด ทักมาทาง inbox เพจได้ค่ะ ตรงนี้จะเป็นเชือกถักนะคะ ใช้เชือกถัก ใช้เหล็กกัลวาไนซ์อย่างดีค่ะ เต็นท์หลังนี้ขนาด ห้าคูณสิบสองเมตรนะคะ ทรงจั่ว
และนี่ก็คือตลาดปลาบางแสนนะคะ ถ้ามีโอกาสก็ลองแวะมากันดูนะคะ สำหรับ โอกาสหน้าแอดมินจะพาไปดูช่างผ้าใบเขาทำงานกันค่ะ ในขั้นตอนติดตั้งว่าเขาทำงานกันยังไง ถ้าท่านใดมีข้อสงสัยนะคะ ก็สามารถ inbox เข้ามาที่เพจของเราได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ